ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์มา วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือน คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาลูกหลานไทยให้ยืนยง เกียรติดำรง ก้องปรากฏ มิวางวาย วันวานที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ผู้อำนวยการสมพงษ์ฤทธิรณเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ อยู่บ้านเลขที่ สามร้อยสิบทับสิบสาม หมู่ที่ สิบเก้า บ้านประสบสุข ตำบลนิคม อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นบุตรของพ่อลีฤทธิรณและแม่สงวนฤทธิรณ สกุลเดิม รัชชูวงศ์ มีบุตรทั้งสิ้น แปด คนผู้อำนวยการสมพงษ์ฤทธิรณเป็นบุตรคนที่สามได้สมรสกับนางกุญจิราฤทธิรณครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลสตึกมีบุตรธิดาด้วยกันสามคน คนที่หนึ่งลูกชายคนโตคืออาจารย์อธิปัตย์ฤทธิรณอาจารย์ประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์สมรสกับนางสาววิกุลพันสุภาผู้จัดการร้านไมค์คอมพิวเตอร์มีบุตรด้วยกันสองคนคือน้องก้านกล้วยและน้องก้านพลู คนที่สองคือ นางสาวอัญญารัตน์ฤทธิรณสมรสกับนายกันตพงศ์แก้วปู่วัดผู้จัดการบริษัท Land House Service Center มีบุตรด้วยกันสามคนคือน้องดีเจน้องพลอยและน้องแพรวาปัจจุบันประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวบริษัท Land House Service Center กรุงเทพมหานคร คนที่สามคือนางสาวปนัดดาฤทธิรณปัจจุบันประกอบอาชีพพนักงานรัฐวิสาหกิจพนักงานไปรษณีย์ระดับห้าบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด ผู้อำนวยการสมพงษ์ฤทธิรณจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนบ้านสตึกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม จบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ดจากโรงเรียนบ้านสตึกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามจากโรงเรียนสตึกมัธยมเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า จบการศึกษาประกาศนียบัตรการศึกษาจากวิทยาลัยครูนครราชสีมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ศึกษาด้วยตนเองพิเศษมัธยมปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสิบเก้า จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต เอกพลศึกษา จากวิทยาลัยครูบุรีรัมย์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จบการศึกษาระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต เอกการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ประวัติการทำงาน ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เริ่มปฏิบัติงานเป็นครูจัตวา โรงเรียนบ้านพงแขม อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ปรับวุฒิพิเศษมัธยม โรงเรียนบ้านหนองการะกู อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตำแหน่งครูสอง โรงเรียนบ้านหนองการะกู อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม อาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านหนองการะกู อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ อาจารย์หนึ่งระดับสี่ โรงเรียนบ้านหนองการะกู อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นครูใหญ่โรงเรียนบ้านหนองการะกู อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านหนองการะกู อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองการะกู อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปี สาม เดือน ผลงานดีเด่น ได้ผ่านการอบรมตามหลักสูตรผู้บริหารสถานศึกษาระดับสูง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้รับเข็มวิทยาฐานะจากสถาบันพัฒนาผู้บริหารการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นผู้บริหารโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาดีเด่น เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น วันประถมศึกษาแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นบุคคลต้นแบบการปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ของสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และเป็นผู้มีความรู้และกระบวนการบริหารการศึกษาดีเด่นของคุรุสภา เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ คติในการทำงานของผู้อำนวยการสมพงษ์คือ งานคือชีวิต ชีวิตคืองาน บันดาลสุข ทำงานให้สนุก มีความสุข เมื่อได้ทำงาน โดยท่านเคยกล่าวไว้ว่า ความภูมิใจของเราเกิดจากความเชื่อมั่น ความเชื่อมั่นเกิดจากความสำเร็จในสิ่งที่เราได้ทำลงไป และในส่วนของความภูมิใจในงานที่ได้มาทำหน้าที่บริหารสถานศึกษา ในฐานะลูกน้องภูมิใจที่มีผู้บังคับบัญชาที่ดีมีความรู้มีความยุติธรรมเป็นกันเองในฐานะเพื่อนร่วมงานมีเพื่อนๆผู้บริหารและเพื่อนครูที่ดีมีความจริงใจรักใคร่กลมเกลียวช่วยเหลือและให้กำลังใจทุกๆเรื่องมีวินัยมีความสามัคคีได้รับความร่วมมือร่วมใจกันในการทำงานทุกคนมีความรักกันและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันจนทำให้โรงเรียนได้รับการพัฒนาในหลายๆเรื่องไปพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคปัจจุบัน ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการผู้อำนวยการสมพงษ์บอกกับเพื่อนร่วมงานว่าจะยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริจะใช้ชีวิตที่เรียบง่ายปลูกต้นไม้ท่องเที่ยวเข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชนและชมรมต่างๆสำคัญที่สุดคือการดูแลสุขภาพของตัวเอง
วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน และทำทุกๆสิ่งด้วยหัวใจเดียวกัน เธอยังคงจำมันได้ใช่ไหม แม้ว่าเวลาจะผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้ อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งบอกเรื่องราวที่ดีๆเตือนให้รู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราคู่กัน ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่า ไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน